หกหกเก้าให้หน่อยค่ะคุณวะ สาว สาวแตกอีนุก
เดี๋ยวนะอ่านอ่านอ่าน
อ่ะอีนุก อีนุก
ผู้ใดเอื่นอีหนุ่มวะ
อีนุกเอ้าเขาคือเขาคือคอมเมนต์จังสัน อีนุก อีนุก
เอามานี่มานี่มานี่
อะ อะไร
บอกพี่ก็ไปเอาจริงๆคุณหายคุณหายงอนหรือยังเราเกี่ยวก้อยกันหรือยัง
อะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องรอติดตามตอนต่อไป
เอาก็ก็บอกเขาก่อนไง
ฮะ
เราคืนดีกันหรือยัง
บอกไม่ได้
บอกได้
บอกไม่ได้
คลิปมันออกไป มีหมดแล้ว
เอาทำไมไปว่าพี่วีอย่างนั้น เอาละ
เฮ้ยคุณคืนดีคุณเกี่ยวก้อยกับผมหรือยัง คุณคืนดีกับผมหรือยัง
เอาก็ต้องรอดูไง
ก็บอกก่อนว่าคืนดีมันเป็นการโปรโมทไง
เอา
วันนี้
การโปรโมทก็คืออยากให้เขาชวนรู้ไงว่าเราคืนดีกันหรือยังหรือยังไม่คืนดีกัน
เราคืนดีโอ้ขับเมื่อคืนดีกันก็จะอยู่
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
อยู่ในไลฟ์สดนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าผมง้อวิธีไหนง้อไปไปวิธีไหน สำเร็จ ก็อยากให้รอชมนะฮะ คือจริงๆอะครับ
ไม่ไม่ไม่ตามจริงคุณไม่ต้องไปโปรโมทหรืออะไรเลยเพราะว่าหน้าที่นี้นายห้างเขาทำไปหมดแล้ว
อ่า
อ่า
เดี๋ยวจริงๆแล้วผมบอก ผมเห็นใน TikTok ในห้าง
อ่า
ไอ้นุ๊กอย่าไปลงนะไอ้ปลาอย่าไปลงนะทุกคนอย่าไปลงนะ กลับพอดบาร์เท่านั้นแหละไอ้สิงลงคลิป TikTok
ลงไปแล้ว จักบอกไปแอนไปใส่โอ้โห
คือผมจะบอกเลยคลิปที่พวกเราจะปล่อยคลิปคลิปง้อที่ให้ติดตามเนี่ย คือ ปลายปลายเขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ถึงผมจัดไปดอกนึงในคลิปอ่ะ
เป็นตะย่านให้เว้ยแต่งตัวเป็นผีนะ ไปไปไป
โอเค มา
เดี๋ยววันนี้เราพกหนึ่งผลงานเพลงมาครับ
อันนั้นนะขอจับมือให้จับทุกคนครับ ขอจับมือให้จับครับแต่ก่อนเห็นไหมบนเวทีไม่ค่อยอยากจะจับกับเราไงผมผมไม่ได้พูดอะไรมากมาย
เอาไปดู
จับกันใช่ไหม
ไปดูไปอ่าโอเคมา บอกไปโหลดไปนี่เซิร์น มันแนวมันบอกว่าเป็นอ่ะไปแล้วเอาแล้ว วันนี้นุกกับไป
มัน อะไรนะ
เจ้าจังไหนเนี่ยเอ้า
รู้สึกว่าง้อสำเร็จแล้วมาครั้งนี้ไม่เขินกว่าเดิมวะ
เป็นอะไร
ผมคง ผมเขินกว่าเดิมไหม
โอ
จริงๆผมแต่ก่อนผมกล้าจ้องตาคุณนะ
้
ตอนแต่ก่อนผมก่อนผมกล้าจ้องตาคุณนะ
เอาเดี๋ยวนี้ไม่กล้าจ้องตาแล้วเหรอ
ตอนนี้กินได้เลย
เอาตายแล้ว
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไป ได้แค่